โอ้เจ้าเหมียวแกทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็แค่เติมโปรตีนนิดหน่อยอะ ทานให้อร่อยนะมนุษย์ enjoy ครับผม
Enjoy กับผีอะดิมึง
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เราขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ป้องกันโจรนำถุงผ้าลายม่วงของเราสวมใส่ที่เบาะรถของคุณก็จะดูเหมือนว่ามีโจรสองคนนั่งอยู่ในรถคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าโจรข้างนอกเห็นมันก็ไม่กล้าปล้นยังไงล่ะ
เออว่ะผลิตภัณฑ์นี้เจ๋งมากเลยถ้าผมเป็นโจรผมเห็นแบบนี้ผมก็ไม่ปล้นนะ
เมื่อพริกสร้างความเผ็ดขึ้นมาเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองจากสิ่งมีชีวิตคนไทยที่ชอบกินพริกเพราะว่ามันเผ็ดดีความรู้สึกของพริก
เดี๋ยวนะกูสร้างความเผ็ดเพื่อให้สิ่งมีชีวิตอื่นไม่กินกูแต่พวกคนไทยเนี่ยมาชอบกินกูเพราะว่ากูเผ็ดนี่มันปกป้องกูหรือมันทำร้ายกูกันแน่วะใช่แล้วล่ะเพื่อนนายเผ็ดดีขอกินหน่อยคนไทยไม่เท่าไหร่นะครับแต่คนจีนนี่เดี๋ยวโอ้โหโซยเป็นมาม่าเลย
ถ้าการดองงานคือเกียรติยศเหรียญที่ผมจะได้รับสวัสดีครับผมนายพันตีร้อยพลพันเอก
แสนล้านพันโทราชวิถีมารายงานตัวครับผม
โอ้โหถ้ามันจะได้เหรียญเยอะขนาดนี้มันต้องดองงานแค่ไหนกันวะเนี่ยแล้วน้องๆล่ะครับดองงานไว้กี่อันแล้วควรจะได้เหรียญกี่เหรียญอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะส่วนผมเหรอได้ประมาณสักแสนเหรียญน่ะผมดองไว้เยอะมากเลยตอนนี้เมื่อมีคนมาวิจารณ์อาหารของคุณว่าหมาไม่แดกผมเลยเอาไปให้หมากิน มันก็อร่อยดีนี่ ใครบอกว่ามันไม่อร่อยอร่อยชิบหาย เนี่ยเห็นไหมถึงกูจะทำไม่อร่อย
แต่หมาก็ยังกินของกูนะเว้ย
สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้าเพื่อนนี่เลยเป็ดอบแซ่บๆ
โอ้มันก็น่าอร่อยนะแต่โดนัลด์ดักหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะอยู่ในจานนี้เหรอมั้ง
ฮะมึงว่าไงนะ
เรียบร้อยครับไว้อะไรให้โนนนดักครับอยู่ในจานเรียบร้อยใครบางคนบอกว่า
Google นะมีทุกอย่างให้ไปค้นหาดูสิแม้กระทั่งการเรียนรู้มันก็มี
ผมที่ไปค้นหาใน Google แล้วไปเจอสิ่งที่ตัวเองค้นหามึงว่าไงนะเพื่อนไหนบอกว่ามันมีทุกอย่างไงทำไมกูพิมพ์คนหล่อแล้วทำไมมันไม่ขึ้นหน้ากูวะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเพื่อนแสดงว่านายไม่หล่อมันก็เลยไม่ขึ้น
มีคู่รักคู่หนึ่งทะเลาะกันกลางสี่แยกคนอื่นถามผม
ทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยเขาล่ะฮะทำไมไม่ไปห้ามเขาหน่อย
ผมที่ตอบเขาข้าคือ The Watcher มีหน้าที่เพียงเฝ้ามองเท่านั้นฉันจะไม่ไปยุ่งกับความรักของใครหรอกนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไปห้ามแล้วมันก็คืนดีกันอยู่ดีแล้วกูก็จะกลายเป็นหมายังไงล่ะเหมือนกับมีมนี้
เพื่อนกูคืนดีกับมันแล้วนะ
กูกลายเป็นหมานั่งเศร้าเลยกู
โอ้ว้าวกินหอมจังเลยป้าป้าขายอะไรเหรอไก่เขียวข้าวเหนียวบูด แค่ชื่อร้านเฉยๆใช่ไหมป้าไม่มันเป็นทั้งชื่อร้านทั้งของจริงเลยแหละโนกินทีมีขี้แตกแน่นี่คือผมตอน Facebook แจ้งเตือนวันนี้ในอดีตแล้วเห็นโพสต์เก่าๆที่น่าอายของตัวเองสิ่งที่ผมจะทำ
ได้เวลาเป็นปุ๋ยรากมะม่วงแล้วกูยอมรับความจริงไม่ได้กูอยากไปเกิดใหม่
ใช่ฮะบางครั้งเรามักจะโพสต์อะไรที่มันน่าอายไว้เมื่อ1 ปีก่อนแล้วมันโผล่ขึ้นมาให้เราดูเราแบบเจ็บใจกูโพสต์อย่างนั้นทำไมวะตอนดึกๆหายใจไม่ออกนึกว่าผีอำครับพอมาเปิดกล้องดูเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ผีอำครับแต่เป็นแมวอำ
ขอนอนหน่อยนะมนุษย์ตรงนี้มันอุ่นเนี่ย
นี่มึงวางแผนไว้แล้วใช่ไหมไอ้เหมียว
ใช่แล้ว
ดินสอสีของผมหลังจากใช้ทำงานกลุ่ม
สีฟ้าก็สั้นสีชมพูก็ยาวสีเขียวก็ยาวส่วนสีดำหายหมดเลย
ดินสอที่เรียงยาวสวยงามตอนนี้กลายเป็นดินสอบางอันสั้นบางอันยาวแล้วฮะเพราะว่าบางคนก็ชอบสีนี้ส่วนบางคนก็ไม่ได้ใช้สีนั้นสีมันก็เลยหายไม่เท่ากันนี่คือผมเมื่อรู้ว่ามดขึ้นขนมที่ผมเก็บไว้
ตายซะไหนตัวไหนกินขนมกูมึงตายมึงตาย เขียนชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์นามสกุลปีฮะความรู้สึกผมในขณะเขียนเสร็จนี่กูทำอะไรวะมันให้เขียนชื่อแยกกับนามสกุลแต่กูเขียนชื่อหมดแล้วตั้งแต่ตอนแรก no ผมว่าหลายๆคนต้องเคยเป็นแน่นอนฮะเขาบอกให้เขียนชื่อแล้วก็เขียนชื่อเต็มหมดเลยพร้อมนามสกุลไปด้วยแล้วเรามาเห็นนามสกุลทีหลังคือแบบไม่ทันแล้วอ่ะกูเขียนไม่หมดแล้วอ่ะเมื่อเพื่อนยืมมีดโกนหนวดของคุณไปแต่พอมันโกนเสร็จแล้วเอามาคืนหนวดมันยังเท่าเดิมเฮ้ยมึงเอาไปโกนอะไรกันแน่มึงบอกกูมาดิ
กูไม่ได้เอาไปโกนเลยกูก็เอาไปโกนหนวดนั่นแหละ
แต่หนวดมึงยังเท่าเดิมนะ
เอาไปโกนขนหมออ้อย
มึงว่าไงนะเรียบร้อยครับความลับแตกเมื่อสิ้นเดือนแล้วพี่พียังไม่ได้รับเงินเดือนเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง CPU แซ่บๆกิน CPU กับอุปกรณ์คอมไปก่อนครับเงินเดือนยังไม่ออก <laughs> และตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะตอนตัดคลิปอยู่เนี่ยผลการทดลองพิษของงูทะเลสามารถตุยคนได้100คนมนุษย์ทดลองคนที่101เฮ้ยกูรอดแล้วกูนึกว่ามันจะตุยกูซะอีกดีนะมันตุยแค่100คนกูเป็นคนที่101กูรอดแล้วอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ <laughs> ขอจิ้มหน่อย จิ้มแล้ว เมื่อคุณสามารถขอพรกับพระเจ้าได้หนึ่งข้อสิ่งที่ผมขอ
ขอให้สิ่งไม่ดีหายไปจากชีวิตผมด้วยสาธุ
ผมหลังจากอธิษฐานกูสลายเลยอย่างกระทานอสดีดนิ้ว
สิ่งไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่กูนี่แหละกูสลายกลายเป็นฝุ่นเลย
นี่คือนาฬิกาปลุกของคนทั่วไปฮะเป็นนาฬิกาตั้งเวลาปลุกมันก็จะดังเสียง
ตีดตีดตีด
นี่คือนาฬิกาปลุกของทาสแมว
ตื่นได้แล้วมนุษย์หิวเขา
หาเขาให้กูกินเดี๋ยวนี้ใช่ครับใครที่เลี้ยงแมวคุณไม่จำเป็นต้องซื้อนาฬิกาปลุกเพราะว่ามันจะมีตัวเนี้ยปลุกคุณอยู่เสมอใครที่เลี้ยงแมวใครเคยโดนแมวปลุกตอนเช้าบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะเพราะผมเหลือประจำเลยมันหิวข้าวมันก็เลยปลุกผมทุกวัน
แคปชั่นขนมปังกล้วย
เดี๋ยวนะรสชาติมันจะเป็นยังไงวะผมเคยเห็นแต่ไอ้มีฮอทดอกตรงกลางอะแต่ผมไม่เคยเห็นไอ้ที่มันมีกล้วยเลยนะมันเป็นของหวานหรือของคาวกันแน่เนี่ยนี่คือฟิตเนสช่วงโควิด My house My house มาเล่นกล้ามเกรย์ไปอวดมนุษย์กันดีกว่ามันออกมาไม่ได้มันจะติดโควิดกูเล่นคนเดียวก็ได้นี่เขาเปิดให้ม้าสมัคร membership เลยหรือว่าเนี่ยฟิตเนสช่วงโควิดเนี่ย POV เมื่อคุณทำรูปมีมเสร็จแล้วโพสต์ลงในกลุ่มแต่ Easy Boy ทำการปฏิเสธโพสต์รูปภาพมีมของคุณเจ้าของภาพรูปมีมที่ Easy Boy ทำการปฏิเสธโดยไม่บอกสาเหตุแล้วก็ลบโพสต์ไปเลย
พี่ Easy Boy ทำไมทำกับผมอย่างนี้
พี่ Easy Boy
กูจะไปรู้หรือเปล่าแอดมินเขาแบนอ่ะน่าจะมีคนทะเลาะกันในโพสต์นายอ่ะก็เลยโดนแบน
น้องๆคนไหนที่อยากจะโพสต์มีมในกลุ่มนะครับพยายามโพสต์มีมที่แบบว่าตลกอยู่นะแต่อย่าสร้างความวุ่นวายแค่นั้นพอแค่นั้นเหรอคุณก็จะไม่โดนแบนแล้วและข่าวดีตอนนี้คือในกลุ่มเราครบ 300,000 คนแล้ววู้ฮู้เป็นกลุ่มที่เกเรที่สุดมากๆเลยใครมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนี้กันด้วยนะครับเกเรมากๆผม search หาวิธีดังแบบง่ายๆสิ่งที่ YouTube มอบให้ผมอยากเป่าเค้กวันเกิดค่ะยอดวิว937 ล้านเมื่อ6 ปีที่แล้ว โอ้ my god แค่เป่าเค้กวันเกิดคุณก็ได้900 ล้านไปครองแล้วกูลองไปทำเป่าเค้กวันเกิดบ้างดีกว่า
เปิดสายปิดบ่อยไม่อร่อยแต่อยากขาย
เฮ้ยแคปชั่นร้านนี้ดีว่ะอยากจะไปกินเลยนะเนี่ยไม่เหมือนกับร้านป้าคนเมื่อกี้ไก่เขียวข้าวเหนียวบูดอันนี้กูไม่กล้ากินจริงๆอ่ะสิ่งที่คนทั่วไปเห็น
โอเคเป็นการปรับสายกีตาร์ให้ตรงคีย์นะก็ปรับง่ายๆหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้
ความรู้สึกของคนปรับสายกีตาร์ค่อยๆปรับนะค่อยๆหมุนทำหมุนไม่ดีมันเด้งใส่ตาคุณแน่
ความรู้สึกเหมือนไปกู้กับระเบิดเลยฮะหมุนแรงไปสายก็จะขาดหมุนเบาไปคีย์มันก็ไม่ขึ้นใครเคยปรับสายกีตาร์แล้วเสียวๆมือบ้างครับคอมเมนต์ทีนะผมปรับบ่อยดิเสียวมากเลยกลัวมันขาด
โฮโฮโฮต่อไปก็บ้านเด็กคนนี้สินะไหนดูซิเขาขอพรว่าอะไรเขาอยากได้อะไรปีนี้
ผมเคยเห็นหน้าของซานต้าแล้วครับ
โอ้งั้นเหรอตุยแล้วไปเกิดใหม่มึงอะเพื่อนของคุณ
วันนี้ไปเที่ยวกันป่ะเพื่อนอยากไปเที่ยวว่ะ
โอ้ยไปไม่ได้ว่ะเพื่อนพอดีติดธุระของผมอ้ายนอนอยู่บ้านกับแมวแซ่บๆนี่แหละคือธุระของกูอะมึงจะไปเที่ยวเลยไร้สาระนอนอยู่บ้านสบายกว่า
ใช่ครับคนที่อยากไปเที่ยวก็อยากไปเที่ยวนะส่วนที่อยากนอนอยู่บ้านก็อยากนอนอยู่บ้านจริงๆอ่ะมันก็สบายกว่าจริงๆนะครับ
หน้าหนาวปีนี้ตอนเช้าโอ้ยเย็นจังเลยอะตอนกลางวันกูร้อนแหละตอนเย็น
กลับไปหนาวเหมือนเดิม
นี่มันอุณหภูมิประเทศไทยนี่หว่า
นึกว่าดาวอังคารปรับเปลี่ยนกันเร็วเหลือเกินแคปชั่นมึงรู้สึกยังไงเมื่อกูกัดของของมึงบ้าง
หมาของคุณ
รองเท้าสวยที่นี่เขากันนะงำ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 นี่ไงฝีมือกูเอง
สิ่งที่ผมทำคือ
ตุ๊กตาของมึงหรอกนะกัดเลยนี่มึงรู้สึกเป็นไงบ้างหงอยไปเลยสิมึง
กูก็ไม่ได้กัดแรงขนาดนี้
ไม่ได้กัดแรงเหรอรองเท้า10คู่กูพังหมดเลย
การแก้แค้นอย่างสมบูรณ์แบบแจ็คสันหวังโพสต์ภาพไปเที่ยวทะเลและเขาดูหล่อมากๆป้าคนหนึ่งใน Facebook
ฉันจะทำงานหาเงินให้คุณเบี้ยชราทั้งหมดฉันพร้อมยกให้คุณเลยฉันรักคุณมาก
ๆนี่ป้าพร้อมยกเบี้ยชราทั้งหมดให้เขาเลยเนี่ยเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่จริงๆป้าผมนับถือเลยนี่คือสิ่งที่คุณจะเจอตอนคุณเดินอยู่บนถนนมาดุเลเวล 99,999 ความสามารถวิ่งโคตรไวกัดโคตรแรง damage 500 ล้านเลือดไม่จำกัดพร้อมจะสวบคุณทุกเมื่อ
ถ้ากูเจอแบบนี้กูตุยดีกว่าหมาเลเวล 99 นี่มันวิ่งเร็วชิบหายเลยนะแม้แต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มันก็อาจจะวิ่งมาแล้วก็ยิ้มให้แฮ่กูใช้คอเกแล้วงับเลย
หูฟังแบรนด์ดังราคาจาก 3,000 เหลือ 900 ของแท้ไหมครับ
The Bluetooth device is salary to pale ของแท้แน่นอนครับของแท้ Make in China
จงระวังให้ดีนะครับเวลาที่เห็นของแบรนด์ลดราคาผิดปกติจงสังหรณ์ใจไว้เลยว่าคุณอาจจะได้ของจีนก๊อปเกรด A มาก็ได้คุณเพิ่งทำบุญเสร็จเลยจะกลับบ้านคนขายหวยแถวนั้น Hello stranger รับลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไปหน่อยไหมจ๊ะหนึ่งใบรวยตั้ง30 ล้านเลยนะจ๊ะซื้อวันนี้รวยพรุ่งนี้เลย
เมื่อเราไปทำบุญเสร็จแม่ค้าขายลอตเตอรี่จะ stealth แถวพุ่มไม้แล้วเรามาขายลอตเตอรี่ให้เราฮะไม่ว่าจะไปวัดไหนผมก็เจอประจำเลยยิ่งวัดดังๆนะลอตเตอรี่เยอะมากว้าวเขาขายอะไรวะหน้าเป็นไม้ส้มๆเนี่ยน่ากินจังเลย
เกทอด เกทอดอย่างงั้นเหรอ
ไม่ใช่แล้วเพื่อนนะมันไก่ทอดแต่ป้ายเขามันใหญ่เขาก็เลยพับลงเฉยๆ
อ๋อนึกว่าเกทอดจะเหมาหมดร้านสักหน่อยขอ2ไม้ครับพี่น้ำพุช็อกโกแลตปะทะนกแก้ว
เอ๊ะนี่มันน้ำพุอะไรกันขอเข้าไปใกล้ๆใกล้อีก ว้าช่วยด้วยกูโดนดูด
เรียบร้อยกลายเป็นนกแก้วชุบช็อกโกแลตไปละอยากเป็นผู้ชาย bad boy อะแต่เป็นได้แค่แบทแมนอะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
เรื่องมันเศร้าอะเมื่อแขนซ้ายของคุณใหญ่กว่าแขนขวาเพื่อนคุณเลยถาม
ทำไมแขนซ้ายมึงใหญ่กว่าแขนขวาวะเพื่อน
สีหน้าของผมหลังจากได้ยินคำพูดนั้น
มันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วเพื่อนฉันใช้บ่อยอะนะ
แน่ใช้ไปทำอะไรเหรอเจ้าเหมียว
<laughs> เมียใช้ซักผ้ามันก็เลยใหญ่อะเมื่อไก่ใช้ถุงยางอนามัยเป็น
ไข่แดงหายไปไหนวะ
ไม่มีการปฏิสนธิอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีวันได้กินไข่แดงกูหรอกกูใช้ถุงยางเป็นแล้วไอ้น้อง
จากที่ผมไปศึกษามานะครับ ถ้าไก่มันไม่มีการปฏิสนธิกัน ไข่ที่ออกมาก็จะเหลือแต่ไข่ขาวครับ เพราะว่าไข่แดงถ้ามันพร้อมฟักมันก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนั่นเอง ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมและถูกต้องควรไปศึกษาหาดูเอาเองนะจ๊ะ
Mayday Mayday เราพบเครื่องบินไม่ทราบฝ่าย ยิงได้เลยไหมครับ
Jingle bell jingle bell jingle bell
ยิงได้เลย อาจจะเป็นเครื่องบินศัตรูก็ได้ จัดไปครับ
เรียบร้อยครับซานต้ากูไม่ได้ไปส่งของขวัญในวันคริสต์มาสเลยว่าแล้วทำไมกูไม่ได้ของขวัญคริสต์มาสเพราะว่ากองทัพสหรัฐเห็นซานต้ากูก่อน
โอ้โหโหได้เวลาปีนปล่องไฟไปแจกของขวัญแล้วลูดลงไปเลยทำไมปล่องไฟมันยาวผิดปกติวะบ้านนี้
เรียบร้อยซานต้ากูนี่ซานต้านี่จะกลายเป็นมีมแบบนี้เรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ยน่าสงสารเนาะซานต้านี่คือของขวัญปีใหม่ให้กับป้าข้างบ้านหน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับรังนกแท้ไม่มีน้ำตาลครับขอมอบให้ป้าเลย
นี่ของแท้ไหมล่ะมึงรังนกแท้ไม่มีน้ำตาลแต่มีหญ้า <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์และกด Subscribe ให้ถึง 3 ล้าน sub ไปเลย และขอขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับ สวยมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ